สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โคตรสมานฉันท์เลย พลังประชารัฐ ส่งทหารเลวตบหน้าชวน ที่นี่ประเทศไทย อย่าเข้าใจว่าเป็นเกาหลีเหนือ เชื่อไม่เชื่อเป็นวิจารณญาณส่วนบุคคล กับมุกสดสดร้อนๆ ไอ้หนุ่มซินตึงนายเอนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ประกาศชัดถ้อยชัดคำได้ยินไปทั่วโลก กลางเดือนมกราคมปีหน้า รัฐบาลภายใต้การนำของบิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จะประกาศสร้างยานอวกาศไปดวงจันทร์ และจะบิน และโคจรรอบดวงจันทร์ ในอีกเจ็ดปีข้างหน้า เป็นชาติที่ห้าในเอเชีย ที่ส่งยานอวกาศไปดวงจันทร์ นอกจากจีน อินเดีย ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้จัดเข้าอันดับข่าวใหญ่ ส่งท้ายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวะเปลี่ยนปรากฏการณ์ประเทศไทย นับจากยุคประวัติศาสตร์เริ่มพัฒนา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ที่ผู้ใหญ่ลี ตีกลองประชุมเรียกชาวบ้านชุมนุม ปลุกไอ้หนุ่มซินตึงตื่นจากฝัน ไล่รัฐมนตรีการอุดมศึกษาไปทำการบ้านด่วน ก่อนสร้างยานไปดวงจันทร์ ท่ามกลางมหาวิกฤตเศรษฐกิจ โควิดสั่นสะเทือนปากท้อง นักศึกษาจบใหม่สอดตกงานอื้อ ตัวเลขบัณฑิตวิจัยฝุ่นนับไม่ทัน เรื่องของเรื่องย้อนกลับไปก่อนหน้า เทียบมาตรฐานชุดความคิดกับนายสุวิทย์เมสินทรีย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา ที่รีบผุดโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัย ดึงเงินกู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจ สามหมื่น ล้านบาท ชงโปรเจกต์จ้างงานบัณฑิตจบใหม่ รวมทั้งนักศึกษาฝึกงาน สามแสน คน หัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ระยะ สอง ปีหลังโควิด รองรับตัวเลขร้อนๆ ข้อมูลคนจบปริญญาตรีเตะฝุ่น ถูกเลิกจ้างนับล้านคน เป้าหมายประคองเศรษฐกิจแบบหวังผลทันทีทันใด วิกฤตฉุกเฉินอยู่ตรงหน้า ภาวะปากท้องต้องมาก่อน ชาวบ้านต้องการข้าวสารกรอกหม้อ อย่าเพิ่งขายฝัน มโนไปไกลให้โดนโห ตามรูปการ มันสะท้อนมาตรฐานการบริหารของคณะรัฐมนตรีหรือครม.ประยุทธ์ในชุดปัจจุบัน ตอกย้ำอาการอยู่ในภาวะน่าห่วง ยากจะดึงความมั่นใจ กับมุกแค่ใช้เพจ เฟซบุ๊ก ของบิ๊กตู่ แชร์ภาพผู้นำนั่งหารือวงเล็ก กับนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เสี่ยบี นายพุทธิพงษ์ปุณกัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี อี เอส ตีปี๊บการขยายตลาดอีคอมเมิร์ซ ปลุกเศรษฐกิจ ไอ โอ แบบทหารสร้างกระแสไม่ได้ผลในเมื่อประชาชนสัมผัสได้ถึงปัญหาที่ลามถึงตัวตามเงื่อนไขสถานการณ์เหมือนเศรษฐกิจแป๊กทีมสามปอเลยต้องเน้นชัวร์เกมการเมืองอารมณ์ที่แบบบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพยักหน้ายอมรับแบบไม่กักรัฐบาลจ่อส่งตัวจี๊ดอย่างแรมโบ้อีสานนายสุภรณ์ อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีและเดอะแดกนายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นตัวแทนรัฐบาลเข้าร่วมคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์แถมยังแอนอกการันตีออกตัวเคลียร์ให้เสร็จสรรพเหตุผลที่เลือกวัวชนเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าจะต้องทำอะไรส่วนที่ตัวจี๊ดทั้งสองคนมักตอบโต้ผู้ชุมนุมและฝ่ายตรงข้ามเขายังไม่ทำเลยจะไปคิดเช่นนั้นได้อย่างไรให้เขาทำงานก่อน แน่นอนพี่ใหญ่เห็นดีเห็นงามกับเกมส่งตัวจี๊ดร่วมโต๊ะสมานฉันท์เน้นเอามันไม่สนกระแสไม่แคร์สื่ออย่างไรก็ดีเกมนี้ไม่น่าเป็นการท้าทายมวลชนราษฎรโดยตรงเพราะรู้อยู่แล้วว่าเด็กรุ่นใหม่นักเรียนนิสิตนักศึกษาบอกปัดไม่ร่วมวงด้วยเพราะกลัวโดนคนแก่สับขาหลอกเด็กไม่ได้ใส่ใจลุงลุงสามปอจะส่งตัวจี๊ดมาท้าทายแต่การส่งมวยปลายแถวระดับแรมโบ้กับเดอะแดกมาประกอบรายการโดยนัยยะมันคือการบ่งบอกน้ำหนักการให้ความสำคัญกับคณะกรรมการสมานฉันท์ที่มีปรมาจารย์จอมเก๋าระดับนายชวน หลีกภัยประธานรัฐสภาเป็นหัวขบวนหลักตอกย้ำอาการหมั่นไส้จากอาการที่ทีมพลังประชารัฐเคยยักท่าส่งทหารเลวเลียบค่ายดักคอตีกันสกัดแผนชวนสามเสียบผู้นำแทนบิ๊กตู่ตบหน้าสมานฉันท์ในหมู่คนกันเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ